สวัสดีค่ะ อยู่บึงกาฬค่ะ น้องหญิงออกจากจังหวัดบึงกาฬแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 กันจ้า นี่นะคะ เปิดใช้บริการแล้วนะคะ เฉพาะข้างล่างแล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง แต่สะพานยังไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ สะพานเปิด บ่ทันได้เปิดบริการค่ะ แต่ว่าอย่างอื่นเปิดหมดค่ะ ยกเว้นสะพาน น้องหญิงถ่ายมาให้ดูจ้า อุ้ย ไปดูเสาดีกว่า นี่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  ถ่ายนี่หนู อุ๊ย ไฟแดงพอดีเลย โชคดีมากเลย ติดไฟแดงพอดีเลย ดิฉันจะมาดูตรงนี้ค่ะ นี่ติดไฟแดง โอ้ นี่นี่นี่ แม่แม่แม่ นี่ไงค่ะ นี่คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 จ้ะ นี่ค่ะ ถ่ายให้มึงค่ะ เสาเป็นแบบไหนไม่รู้ อ่ะ เร็วๆ แม่ เร็วๆ นี่นะคะ อันนี้ด่านนู่น รถจะไปขึ้นด่านตรงนู้นนะ รถเขาจะไปขึ้นด่านตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ ติดไฟเขียวเปิดไฟแดงพอดีเลย นี่ ก็เสร็จแล้วนะ สุดแล้ว แล้วเสร็จจริงๆ แล้ว อุ้ย เสร็จจริงๆ ด้วย นี่ค่ะ ถ่ายให้แล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นดิฉันก็ เดี๋ยวค่อยไปลงคลิปนะคะ ดิฉันก็อยู่ตรงนี้แหละ นี่ค่ะ แดดเปรียงๆ เลยแม่ แดดเปรียงๆ เลย โทรศัพท์บ่จำเป็นอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ ห้ามเลยนะคะ ฮ้อน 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 very hot very hot คราวนี้บ่ได้เลยโทรศัพท์ ดิฉันจะถ่ายเป็นระยะ หนองคาย 125 กิโลค่ะ หนองคาย 125 กิโลนะคะ ตอนนี้อยู่บึงกาฬค่ะ วิวสวยงามทีเดียว บึงกาฬนะคะ อันนี้คือแหล่งท่องเที่ยวนะคะ นี่แหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ วัดอาฮองค่ะ อันนี้เป็นสะดือแม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้นะคะ สะดือแม่น้ำโขงค่ะ นี่วัดอาฮองตรงนี้นะคะ นี่ถ่ายให้มึงค่ะ นี่วัดอาฮองศิลาวาสนะคะ นี่ผู้ใดมาก็มากราบสักการะบูชาค่ะ น้องหญิงบ่ได้แวะนะคะ ไปทำงานค่ะ ไม่ได้แวะค่ะ แวะไม่ทันค่ะ แล้วถ่ายบรรยากาศมาให้มึง นี่นะคะ เป็นวง เป็นสะดืออีสานก็คือ แม่น้ำ เป็นน้ำวนค่ะ ตรงแม่น้ำโขงตรงนี้จะเป็นแม่น้ำวนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าถึงอำเภอโพนพิสัยค่ะ บึงกาฬหนองคายนะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทางด้นเติบค่ะแต่เฮากะสิตัดไปเรื่อยๆค่ะ จะถ่ายให้ดูเฉพาะสิ่งที่ เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเฮ็ดถนนอยู่จ้า เฮ็ดถนนแบบโอ้ยหัวหลูไปเลยค่ะแม่ ทำถนนอีพ่ออีแม่ทำถนนจะดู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  ปาติโทปาติโท เฮ็ดแบบ ต้อนรับ AEC เลยนะคะ บึงกาฬเนี่ยสะพานมิตรภาพเสร็จแล้ว ถนนก็ต้องเสร็จตามนะคะกำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ เขาน่าจะทำถนนใหญ่มากนะ ดู ไหลทาง ยาวเหยียดเลยค่ะ ก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้มึงนะคะ ทำถนนเส้นนี้ ต้องเอามือถือยกกับมือนะคะ เพราะว่ามันฮ้อน มันจะระเบิดจ้ะมันฮ้อนจ้ะก็เลยถ่ายไประยะระยะให้มึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เส้นทางไปหนองคายค่ะ เส้นทางไปหนองคายเขาก็จะมีทำสะพานเป็นระยะ ระยะนะคะสะพาน นะคะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ นี่สะพาน ถนนดินแดงค่ะ มีแต่ขี้ตมนะคะ ดินแดงค่ะ ตอนนี้น้ำลดแล้วสบายๆ ถนนก็จะไปยากสักนิดหนึ่งนะคะ รถก็หลายๆค่ะสวนไปสวนมาค่ะ นี่นะคะก่อสร้างค่ะ ดิฉันก็จะตกหลุมหลายเติบอยู่ค่ะคุณผู้ชม ถนนทำพร้อมกันค่ะ อันนี้เป็นโครงการขยายถนนสะพานต้องเสร็จก่อน สะพานก็ต้องเสร็จก่อนนะคะ ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะถึงอำเภอปากคาดค่ะ นี่คืออำเภอปากคาดนะคะบ้านห้วยไม้ซอด แล้วก็ติดกับร่อนห้วยไม้ซอดก็จะเป็นนี่ค่ะ โรงเรียนปากคาดนะคะ นี่โรงเรียนปากคาดพิทยาคมค่ะ คือหมองนี้นะคะน้องหญิงก็เลยถ่ายบรรยากาศที่เมืองค่ะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็น จะเข้าตัวเมืองปากคาดนะคะ อันนี้จะเป็นอำเภอแรกเลยของจังหวัดบึงกาฬค่ะ แล้วก็เป็นอำเภอสุดท้ายของบึงกาฬที่มาฝั่งนี้นะคะ มาเส้นหนองคายค่ะ น้องหญิงกระทายมาให้เมืองนะคะ อันนี้มือจับกล่องเลยค่ะ เพราะว่าอย่างมันแดดทั้งหน้าค่ะ แดดแล้วมันย้อนแสง พอมันย้อนแสงเราก็ถ่ายตรงนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้มาสักพักหนึ่ง ก็จะเป็นเทศบาลตำบลปากคาดคือตรงนี้ค่ะ นี่ เทศบาลตำบลปากคาดตรงนี้ นี่นะคะ หลังจากนั้นก็อันนี้ร้านพีเค วัสดุหลังคามีหมอลำมาลงดูอยู่ใหม่พัชรีวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้ก็กว้างคูณยาวนะคะ ก็199 บาททุกห้องแพง แล้วก็นู่น ธกสค่ะ ธกสปากคาดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าบรรยากาศฝั่งหนึ่งให้เบิ่งค่ะ ฝั่งทางหน้าถ่ายบ่ได้เลยค่ะ เพราะมันฮ้อน แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง แดดเปรี้ยงมากนะคะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเจอตัวเมืองปากคาดนะคะ นี่อันนี้นี่เซเว่นแล้วก็บ้านยายมนทิลานะคะ นี่ไทยบ้านทีวีเขามีโรงแรมอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เนี่ย เขามีโรงแรมอยู่ตรงนี้ ข้างในนะคะ โรงแรมเนี่ยข้างในที่พักนะคะ อันนี้จะเป็นไฟแดงค่ะ อันนี้โรงเรียนอนุบาลปากคาดนะคะ โรงเรียนอนุบาลปากคาด แล้วเราก็จะเจอ อันนี้สาธารณสุขปากคาด นี่ค่ะ เขาก็สิสร้าง ตรงสร้างตึกนะคะ ข้างในตลาด นี่หม่องเซเว่นนี่คือในตลาดค่ะ เซเว่นเขามีสองหม่อง มีสองที่นะคะ ถ่ายบรรยากาศเมืองปากคาดมาให้เบิ่งค่ะ นี่นะคะ เปิดกระจกลงไปหน่อยสิ โอ้ย แดดเปรี้ยงเลย แดดเปรี้ยงเลย นี่ค่ะ และแล้วดิฉันก็จะยูเทิร์นตรงนี้นะคะ เพราะลูกค้าดิฉันอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ยูเทิร์นเข้าเมืองปากคาด นี่หม่องรถเพิ่นอยู่นี่ ดิฉันก็จะยูเทิร์นกลับนะคะ เป็นเมืองขี่รถผ่านค่ะ ตลาดก็อยู่ทางในนะคะ ตลาดวัดไอ้ถ้ำสีทนเหรอ ย้อนกลับมายูเทิร์นกลับนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอตรงนี้ เอาเปิดไฟกระพริบอ๋อ อันนี้ธนาคารอีหยังเนี่ย ไม่ใช่กรุงไทยแน่ๆ น่าจะเป็นธนาคาร รถคันนี้เอาจังใด นี่ค่ะ จิกกะดี จิกกะดี นี่แค่ เสร็จแล้วดิฉันก็จะเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ค่ะ อันนี้รถส่งของเหรอ ให้เข้ามาก่อน เอ้า ส่งร้านนี้ติ ไปจั่งใดวะ เอ้า ฉันก็นึกว่าลาวสิมา ลาวพันบ่มาเนาะ จะสั่งติ อ๋อ มาส่งร้านนี้ติ โอ้ย ตาย ดิฉันก็มาจอดรถหม่องนี้คือเก่าค่ะ หลังจากดิฉันออกจากอำเภอปากคาดนะคะ ดิฉันก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆ นะคะ เพื่อจะไปอำเภอโพนพิสัยค่ะ จังหวัดหนองคายนะคะ นี่ค่ะ ใกล้เติบค่ะ ก็จะผ่านอำเภอรัตนวาปีก่อนค่ะ แล้วก็ไปปลายทางโพนพิสัยค่ะ นะคะ แล้วก็จะเจอรัตนวาปีก่อนนะคะ แล้วนะคะ อำเภอรัตนวาปี เมื่อสักครู่นี้ลืมถ่ายค่ะ เมื่อแต่เบิ่งทีวี โทรศัพท์ ลืมถ่ายแล้วค่ะสาว นี่นะคะ ตรงไปจ้า ตรงไปจ้า ยืนหนึ่งนะคะ ไฟแดง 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 อันนี้ไฟแดง แล้วเราก็จะไฟเขียวนะคะ นี่คืออำเภอรัตนวาปีค่ะ วันนี้เราจะไปโพนพิสัยค่ะ โพนพิสัยนะคะ ทำยังไงดีหนอ โอเค นี่แหละค่ะ ต้องไปเรื่อยๆ ค่ะ อีกด้นเติบค่ะ อำเภอรัตนวาปีคืออำเภอสุดท้ายของจังหวัดหนองคายฝั่งนี้นะคะ ก็จะไปปากคาด เป็นทางสิไปอำเภอใหญ่เพิ่นค่ะ อำเภอโพนพิสัยค่ะ อำเภอโพนพิสัยอีก 20 กิโลฮอดค่ะ น้องหญิงก็เลยต้องฟ้าวๆ นะจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปบ่ทันค่ะ 20 กิโลถึงอำเภอหนองคาย อำเภอโพนพิสัยนะคะ อันนี้เขาทำทางเหมือนสกลนครเลยเห็นไหม ตรงนี้เนี่ยเขาทำทางเหมือนสกลนครเลย แยกสยามแต่สกลนครยาวกว่านะคะ แต่ตัวนี้เขาชัดเจนนะ แต่ทางสกลนครดิฉันรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะหาโพนพิสัยเราต้องเร่งฝีมือในการขับรถนะคะ ขับรถ ขับรถตรงไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโกลบอลเฮาส์โพนพิสัยค่ะ ยังบ่ทันได้แล้วค่ะ นี่ยังเป็นโครงสร้างอยู่นะคะ โกลบอลเฮาส์โพนพิสัยค่ะ นี่ดิฉันถือกล้องไปเลยจ้า ถือกล้องไปเลย อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลโพนพิสัยนะคะ ปกติบ่ได้ถ่ายนะ เพราะว่ากล้องตั้งหน้า ตอนนี้มันแดดก็เลยบ่ตั้งกล้องนะคะ ถ่ายบรรยากาศด้านข้างให้เบิ่งละกันค่ะ อันนี้โรงพยาบาลโพนพิสัยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ไปข้างหน้าต่อจ้า อธิบาย อธิบายเยอะแยะ อธิบาย อธิบาย และแล้วนะคะ ดิฉันก็ ตรงไปจ้า ตรงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นโรง <laughs> อะไรนะ นี่ นี่ แล้วก็จะเป็น นี่ค่ะ พล อำเภอ โรงเรียนเนี่ย ชุมพลโพนพิสัย โรงเรียนมัธยมเนี่ยใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่คือโรงเรียนมัธยมนะคะ นี่ใหญ่มากนะคะ น้องหญิงถ่ายให้เบิ่งจ้า ข้างหน้าก็จะเป็นตลาดนะคะ ที่นี่เขามีบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ด้วยนะ ของอัศวรรณนะคะ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ด้วย ดิฉันก็ฟ้าวขับรถไปค่ะ ขับรถไปเรื่อยนะคะ นี่ค่ะ ตรงไป ตรงไป นี่นะคะ อันนี้ถึงโพนพิสัยแล้ว นี่ค่ะโพนพิสัยของดิฉันค่ะ นี่ จะมีสองไฟแดงข้างหน้านะคะ ไฟแดงเข้าเมือง ตรงนี้สิเลี้ยวขวา ไปตรงไฟแดงเข้าเมืองนะคะ นี่บิ๊กซีอัศวรรณเห็นไหม บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ ไม่มีโรงหนังนะคะ เป็นบิ๊กซีอะค่ะ ตรงไปจ้า นี่ค่ะ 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 ตรงไปจ้า และแล้วดิฉันก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ น้องหญิงอะค่ะ มาในอำเภอโพนพิสัยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ บขส. โพนพิสัยค่ะ ดิฉันก็ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ และแล้วก็เจอโรงเรียนชุมพลนี่ โพนพิสัยอนุบาลค่ะ โอ้ย เอา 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 ผู้ข้าก็สิงงไปกะแต่แตก นี่นะคะ ไปทำงานก่อนนะคะ แล้วเจอกันจ้า เลือกก่อน เลือกก่อน สวัสดีค่ะ และแล้วเราก็เจอกันนะคะ เจอกันที่โพนพิสัยอีกรอบหนึ่งดิฉันจะออกจากโพนพิสัยจะแม่จ๋า เช็คอินเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันก็จะออกจากโพนพิสัยนะคะ สิไปทางหนองคายจ้า นี่ค่ะถ่ายบรรยากาศอำเภอโพนพิสัยให้ดู ดิฉันจะออกทางตลาดนะคะ หันแดดซองกับสิจกแค่โพนพิสัยนะคะแม่ หันแดดซองหนาไอซองหย่อนแสงอะค่ะก็สิขอจบคลิปโพนพิสัยเท่านั้นนะคะเพราะมันดูท่าทางมันจะแดดตะวันตกนะคะเพราะเสียหนาเขาหาหนาข่าวหนองคายนะคะเขาก็สิเฮ็ดคลิป บึงกาฬโพนพิสัยค่ะ บึงกาฬโพนพิสัย และแล้วดิฉันก็ทำยังไงดีออกซอยตรงนี้ค่ะ ทางออกถนนหลักหนองคาย 800 เมตรปวดสงสัยถ้าผลทางอันนี้บดีมอจากโพนพิสัยโพนพิสัย แกงเส้นไข่กระทะข้าวเปียกก็อยู่ตรงนี้หมดนะคะนะคะไม่เห็นดิฉันก็ไปเรื่อยๆมาเรียงอันนี้เจ้าพ่อเจ้าเมืองค่ะ เจ้าเมืองพลพิสัยค่ะ ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็สิเลี้ยวขวานะคะ ตรงไป ไปบ้านดุง เลี้ยวซ้ายไปบึงกาฬเลี้ยวขวาไปหนองคายค่ะ ทำหน้าที่เลย นี่นะคะ ขับรถตรงไป อุ้ย และแล้วเราก็เลี้ยวขวา น่าจะย้อนแสงคำชะโนดจะกิโล55กิโล ไกลมาก อำเภอบ้านดุง และแล้วเราก็ตรงไปนะคะอันนี้ค่ะบยอนบยอน น่าจะบยอนแสงนะคะ แต่ก็ย้อนนิดนึง ไปอะค่ะแม่ นี่นะคะ ออกจากนี้ไปนะคะ เราก็ไปโผล่ที่หนองคายจ้า เราก็ไปโผล่ที่หนองคายนะคะ น้องหญิงขับรถไปเรื่อยๆ ขับรถไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ตัวเอง ไปถึงจุดหมายที่ต้องการนะคะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ และแล้วก็ตรงไปจ้าอีกนานเติบอยู่ อันนี้จะเป็นทางสี่เลนตลอดสายนะคะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆค่ะยังไม่ถึงค่ะ ยังไม่ทันถึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เขามีแบบ เทรนผ้าป่าด้วยนะคะ เทรนผ้าป่า ได้เติบอยู่ค่ะไปพลพิสัย ก็เติบหนึ่งอยู่นะคะ พลพิสัยก็ ถือว่าเติบหนึ่งอยู่ อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว อันนี้เราก็จะเจอสายเลี่ยงเมืองนะคะ เลี่ยงเมืองค่ะ อันนี้เหรอใช่เหรอวะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนอันดับแรก เดี๋ยวฉันจะชี้พิกัดไปที่ AP Resort นะคะ เดี๋ยวนี้จะออกซ้ายนะคะ จะออกซ้ายจ้า
อีก 200 เมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ถนนหมายเลข 247 ใช้ทางออกเข้าสู่ถนนหมายเลข 247
นี่ อันนี้สายเลี่ยงเมืองนะคะดิฉันจะไปรีสอร์ทแถว
ขับต่อไปอีก 15 กิโลเมตร
หนองสองห้อง 15เลยเหรอแม่ ไกลไหมอ่ะ มันไกลไปไหม15 กิโล อันนี้อะไรทำไมคนเดิน อยู่ตรงค่ายบกหวานโอเคค่อยตั้ง GPS ไป อยู่ตรงค่ายบกหวานนะคะอันนี้จะมาสายเหลืองเมืองนะคะ จะไปหาที่พักไกลๆทางออกทางคนเรา สายเลี่ยงเมืองอุดรธานีตรงไปค่ะ ตรงไปนะคะน้องหญิงกา ค่ะเราไปเรื่อยไม่ได้เข้าเมืองหนองคายนะคะ ไม่ได้เข้าเมืองหนองคายค่ะจะไปสังสรรค์อุดรธานี61 กิโลเวียงจันทร์46ค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปถึงค่ายบกหวานแล้วก็ตั้ง GPS เอา และแล้วเราก็ขับรถตรงไปนะคะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆอาจจะไกลหน่อยนะคะ ใส่เลี่ยงเมือง เลี่ยงเมืองอีหลีค่ะ ใกล้อีหลีค่ะ เพราะว่าบ่ได้เข้าเมืองเลยค่ะ ออกไกลเติบ อ้อมไกลเติบค่ะ ก็สิโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของทางไปอุดรค่ะ ก็คือแยกมิตรภาพนั่นเองค่ะ ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลาไกลกว่าที่จะเข้าในเมืองหนองคายนะคะ แต่ก็เป็นทางที่ลัดแล้วก็สบายๆค่ะ เราจะได้วิวธรรมชาติที่สวยงามอลังการนะคะ นี่ ว้าว อุดรธานี 52 กิโล มันใกล้ๆแท้ละแม่ ทำไมมันไกลอย่างนี้เนาะ และแล้วเราก็มาเจอพระอาทิตย์วงกตนะคะ นี่ค่ะ ออกจากอุดร สะพานมิตรภาพหนองคายขึ้นยังไม่ได้นะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จห้ามขึ้นค่ะ ดิฉันกะเลี้ยวซ้าย ทางมันนี่ก็บ่เสร็จคือกันนะคะ ก็สิมีหลุมมีบ่อจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเจอหลุมเจอบ่อสักนิดนึง ก่อนที่จะเข้าถนนมิตรภาพนะคะ นี่ค่ะ เดินทางไกลมาก จากบึงกาฬมาหนองคายนะคะ ว้าว ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะ หนองคายอยู่ฝั่งขวาค่ะ เข้าเมืองค่ะ อันนี้เขาจะไปหนองสองห้องนะคะ ใครแถวค่ายบกหวาน เราจะพักตรงนู้นนะคะ ตำบลค่ายบกหวานนะคะ ชื่อเฉยๆนะคะ ไม่มีค่ายนะ หรืออาจจะมีก็ไม่รู้ ยังไม่เคยเห็น นี่ค่ะ ออกซ้ายมาแล้วก็จะเจอทางจบเหตรงนี้ค่ะ นี่ ทางจบก็คือ ความหมายก็คือทางยังไม่เสร็จ แต่เขาให้ขับได้ แล้วก็กึ่งกลางลง ทยอยลงไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ลงไปแบบไม่เสร็จนะคะ นี่ ขับรถตรงไปจ้า นี่ค่ะ ตรงไปค่ะ และแล้ว เราก็ ออกขวาตรงนี้นะคะ ตรงทางที่ยังไม่เสร็จนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ โอเคค่ะ นี่เห็นไหม เราจะมาตรงนี้ ค่ายบกหว้านะคะ ข้างหน้าประมาณ 2 กิโลถึง ไปแล้วนะคะ หาที่พักก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เราจะถ่ายคลิปไปดูหมอลำกันดีกว่า โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ